สวัสดีครับพี่น้องครับ ใกล้ฮอดแล้วครับ บ้านหนองเดิ่น ตำบลกระทุ่มลาย อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา หลังจากที่แล่นมา 220 กว่าโล
ใช้ กิโล
อีก 10 กว่าโลก็ฮอดแล้ว ป๊าด ขนาดเขาเป็นคันแรกยังบ่าย 2 อ่ะ คิดฮอดซุ้มป่าเต้านี่มีเกือบบ่าย 3 อ่ะ ภาวนาแต่ว่าฝนจะตก แต่แล่นมาตลอดทางมันก็บ่ตกครับ รินหน่อยๆ ครับ แต่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนดีแท้มื้อนี้ บ่รู้ว่าเพิ่นได้สนามใหม่ยังบ่รู้บัดนี้ เพราะว่าสนามเก่าลงไปได้ทุ่งนา น้ำท่วมหมดแล้ว โอ้ น้ำออกอยู่ดอก
มีอึ่งมัน
เตรียมไว้แล้วครับ
มีกบมันออกเลยเนาะ
จับแต่อึ่งนั่นแหละ บ่เป็นผม บ้านผมบ่มีอึ่งนะ มีอยู่นะมันน่ะ ผมบ่รู้ว่าไหนกินได้กินบ่ได้
โอ้ โอ้ ไห้นี่ไหม บ้านเราบ่ตกอย่างนี้
น้ำหลายเนี่ย โอ้ เดี๋ยวมันเป็นยาวนี่แหละ
โอ้ ตกคือกันนี่ละ บ้านเฮา ไถเป็นตอนแลง ตอนนี้เบิ่งในแอป ตกไปอยู่ อยากมื้อแลงได้มีคอนเท ใหม่ๆอยู่แมลง มันจะมีเสียงพอมีเสียงก็จะออกไปหาไปต้องเบิ่งตาซึ่งก็ได้นะ
หาชอบมันจ๋าก็ได้
หาโมหอง ได้เขียดก็เอาเขียดก็ได้นะ เอาปูเนี่ยเออเอาปูก็ไม่ได้ เป็นตาดักคนบ่
โอ้ เสาไปแล้ว
เดี๋ยวมาขวาแล้ว
ฮะ
เอามาขวาแล้ว
กลัวกลัว ได้อยู่ดิ
เอาขวากินเข่าให้เราแก้วนะ
บ่เคยกินเลยนะ
ตับแก้วปูแล้วแซ่บนะ
แต่แจ่วปูเนี่ยเคยกินเยอะ
ผ้าสาวน้อย
เอ๊ะเสียสาวน้อยนี่น่ะ
ลำลอง ลำ
เสียสาวน้อยล่ะ
เสียเขานุ่งเนี่ย รับรองรถ ผู้ใดจะหลัก
ประดับกันแล้ว
โอ้หัวยางขามถนน
ต่อไปก็หญ้าเขียวแน่นอน คนละ
เขียวก็เป็นหยังเขาก็ที่ไทยเลย
พอได้เล็มอยู่เนาะ
ขามมาจังไดเนาะเนี่ยสองหลายเนี่ย
มาแต่ว่าสองตัวนะ
ขามมาจังไดแล้วเนี่ย หมูอยู่ไสแล้วเนี่ย
มีงูวะ
เออลากออกหนีด้วยเนี่ย จับมันไปเลี้ยงในเพียงเหรอ
บักลาดไปเห็นเนาะบักลาดจะไปเลี้ยงเนาะ บักลาดนี่มันจับไปเลี้ยงนั่นน่ะ เสียกก็มีจุ่มมาด้วยนะ
เฮ้ย โอ้
แห้งแต่มันซึมลงเร็ว วะ
เอามันแรงโดดเนาะ
เนี่ยนะ
แรงโดดมันก็ซึมเร็วโดดเนาะ ต้องตกเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเมื่อเราค่อยโห เม็ดใหญ่ๆ โอ้ โอ้สร้างสองตัว หลักไฟ
ไม่ใช่เลย
นี่หลักไปสาวหน่อย เลยเลย เอาทางมาแล้วครับเอาทางเลี้ยวมาแล้ว อู้เนี่ยป่ามาทดลองป่า ร้องแห่ไม่ดอกวะ
ว่าน้ำซึมลงเบิดแค่ไปมาและ น้ำซึมลงเบิด ที่โอ้โหมันเทียแรกด้วย
มันแห้ง
อันซ้ำอีกอะหงเลยล่ะ
มันซ้ำอีกเขาก็ไม่ได้เรียน
ลำบากลำบนอีกแล้วมึงทำ
ไอ้เฮ็ดจังใดแหล้วเนาะมัน เป็นวัฏจักรของ ฟ้าฝนอยู่แล้ว บ่ตกเฮาก็บ่ได้เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำละ ยังก็บ่ได้ตกหลายมื้อดอก
หยอกกัน
ไปดูกับสร้างหยอกกันละ สร้างจูจีกันว่าล่ะว่าล่ะ
จุดที
เออล่ะ
มูกันนะมูกัน
ว่าล่ะว่าล่ะว่าล่ะ หยอกกันนะ มีความสุขที่เนาะ
คนขับนี่เก่งเติบพอสมควรแต่ว่ามัน โยกไปโยกมาไหม
มันโยก แมน
บรรลุทุก น้ำแล้วนะ
<laughs> โอ้ยคันที่สวนเข้าไปนั่นล่ะ
ขนาดช้างเอเชียบ้านเฮาก็ยังว่าเป็นตัวน้อยก็ยังส่ำนี้เนาะ
โอ้ เสียวิจะสร้างวะ ยังสร้างตัวน่ะ
มันเป็นหม่องหมอลำ
โอ้ย โอ้ สร้างตัวเนี่ย
สร้าง
มาประกวดกัน
มันเป็น
สร้างประกวดกันตัวนี้
แม่นบ่
แม่น
ประกวดว่าไผรู้จักความกว่ากันที่เนาะ
แม่นเนี่ย โอ้ ครับ พู้นล่ะ เต็มเลย โอ้
หมอลำผมอยู่ไสเนาะประเด็นนี้ ดีใจเบิดว่าเป็นรถไอ้เจ้าของเนี่ย
เอ๊ะ มันสุดนี่คือหัวคือควายนี่บอกว่า
แม่นมาแห่เลยนะ
พู้นล่ะ เออ คันไม่แห่นี่ก็งานใหญ่เติบแล้วเว้ย
งานอย่างเพิ่น
พู้นล่ะ
มาบ้านเขาเนี่ย เอ้า บ่แม่นเฮามา
ฮอดแล้วครับ
เขาใหญ่
งานคุ้มเขาใหญ่ ประทาย
สลองหัวละครับ
มาครับ นี่รถเฮาอะ
เป็นอย่างนี้คนที่ว่าตกลงมาสนามนี้แต่แรก โอ้ เล่นได้ครับสนามนี้
โอ้ ได้อยู่ดอก บ่เป็นหยังดอก
แล้วฮอดแล้วพี่น้อง
โอ้ เดินครับ รับบรรจุได้เป็นหมื่นครับ บ่ติดบ่ล่ม ตั้งได้
ได้ ได้ ได้
รถหนัก
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ